รู้จักตำรวจเยอะเหลือเกิน
อ้าว
โอ้สุดยอด
อันนี้คือว่าเราอยู่ประเทศไทยนะมีคนดูแลเรานะ ไม่ใช่มาขู่เราเอาตำรวจเรียกตำรวจเรียกตำรวจนี่มาขู่เหรอ
ไม่ได้ขู่ครับรถชนก็ต้องเรียกตำรวจครับมาเคลียร์ครับ
และจ้าพี่
ไอ้ที่ส่งมาเป็นพรบเนี่ยเราทำประกันชั้นหนึ่ง
จ้า
กับบริษัทอะไรอ่ะ
เนี่ยบริษัทไทย
เนี่ยจริงๆถ้าเป็นคนไทยด้วยกันนะคุยแป๊บเดียวเข้าใจแล้วแต่พี่ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจได้ยังไงวะน้องก็นู่นเราเป็นไม่ใช่คนไทยก็มาโคตรดัน
ไม่เกี่ยว
มาลงทรายแบบนี้ไม่ได้คนไทยก็กูโมก็หมดอันเนี้ยบอกให้
เนี่ยพี่คิดไปเอง ผมสาบานเลยผมไม่ได้คิดจะขู่พี่เลยเพราะว่ารถชนน่ะ
ไม่ น้องครูไม่กลัวป้าบอกแล้ว
รถชนน่ะต้องเรียกตำรวจ
เรียกว่ากระจกมาดูไหมล่ะ สี่ล้อเรา
ก็ต้องเรียกตำรวจไงเพราะว่าผมกับพี่
ไฟแตกเลยอ้าวลงมาผมขอโทษ
ไม่เคลียร์กันไง
ผมไม่ทันดูอ๋อโอเคป้ายน้อง
ผมก็บอกพี่อยู่ว่าผมมองไม่เห็นพี่
อันเนี้ยเห็นว่า มองไม่เห็นก็ต้อง
เปิดไฟเลี้ยวมาหรือเปล่ามาตั้งแต่ตอนไหนพี่ก็บอกว่าเปิดมาตั้งนานแล้ว
แรกๆก็มาโทษเราทุกทีโทษเราหมดนี่ได้เรียกหมดเลย
ไม่ได้โทษเป็นคำถามครับเป็น
ไม่ได้ ถูกใครผิดจะหาไหมหาใครถูกใครผิดไหมจะได้ยาวไป
แล้วแต่พี่ไม่ใช่คือพี่ฟังก่อนนะรถชนอันดับแรกคุณต้องเรียกประกันเรียกตำรวจ
เราไม่หาแต่ว่าตรงนี้ เรียกแล้ว
ใช่ครับก็เดี๋ยวรอคุยกับประกัน
อันนี้เรียกตำรวจเมื่อกี้เรียกตำรวจนู่นไม่เอาเอาตำรวจนี้แล้วก็เอาตำรวจนี้แล้วตอนนี้
เอ้า
ก็พูดไปอย่างหนึ่งแล้ว
พี่รู้ป่ะพี่โทรหาผู้กองอ่ะ
ดูเราขับมาระดับนี้แล้ว
พี่ฟังก่อนนะพี่โทรหาผู้กองโทรหาสารวัตรโทรหาชุดสืบอ่ะพี่รู้ป่ะว่าพี่กำลังจะเบ่งใส่ผมรู้ป่ะว่าพี
ใช่ ไม่ เบ่งไม่บูด
่ รู้จักคนโน้นคนนี้คนนั้น
มันก็ มีคนคุมเราเนี่ยอยู่ข้างบนข้างล่างเห็นไหม
ผมมาบอกให้พี่โทรหาสายตรวจมาเขาจะได้มาเคลียร์ให้
ตามที่ผู้กองได้เย็นนั่นแหละเมื่อกี้บอกว่าทำไมไม่เอาบางสะทุงเราก็เอาบางสะทุงเป็นแบบนี้ จ้ะ
พี่กำ
เดี๋ยวให้ประกันตามมาเลย
ลังขู่
มาอยากจะยุ่งก็โอเค
เบ่งใส่ผมรู้ป่ะว่าพี่รู้จักชุดสืบบางพีชุดสืบบางเสาธง
ไม่แบงหรอก ตัวไหนก็แล้วแต่บอกว่าเรียกตำรวจแล้วบอกไหมล่ะเรียกบางสะทุงบอกไหมล่ะไม่บอกเราก็มีตำรวจไหนเราก็เรียกตำรวจนั่นแหละ
ไม่ใช่จริงๆแล้ว พี่ต้องโทรหาสายตรวจครับ
เนี่ยเราก็เรียกใส่ตรวจก็เรียกแต่ว่าเราพูดว่า
แต่พี่โทรหาชุดสืบเพื่อ
มี ชุดสืบเนี่ยเขาดูแลพวกเราอยู่เราเป็นต่างชาติถูกไหม
ดูแล เข้าใจอยู่ครับ
เข้าใจน้องเข้าใจนะบอกว่าคนไทยหรือเปล่าตัวเองก็คนไทยหรือเปล่า
พี่ก็เรียกประกันเรียกสายตรวจมามันก็จบแล้ว
เนี่ยเห็นไหม แบบนี้ถ้าพูดก็ มันไม่รับที่เมื่อกี้มาให้อ่ะถ้าพูดก็พูดอีกอย่างหนึ่งมาพูดกับเราอย่างหนึ่งแล้วก็มีลูกน้องอยู่
เอาพี่ครับ ครับพี่ ไม่ใช่พี่ฟังผมนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไงอ่ะผมก็เลยบอกว่าให้โทรเรียกตำรวจเรียกประกันมาแต่เขา
แล้วบอกไหมล่ะบางทีและบางสะพูบอกไหมล่ะ
โทรหาแบบผู้กองอย่างเงี้ยบอกโทรหาผู้กองอย่างเงี้ยเนี่ยมา
นึกว่าเรากลัวเหรอ
เนี่ยผมอัดคลิปอยู่นะ
อาไปเลยน้องเราครูก็น้องอาไปเลย
คุณอย่ามาขู่ผมนะคุณผมบอกอยู่พี่
ใครจะครูใครครูคนที่ครูก็น้องใช่ครู
กำลังขู่อยู่นะ
น้องครู
พี่โทรหาชุดสืบขู่ผมโทรหาผู้กองขู่ผมเพื่อ
พี่ ไม่ได้ครูแกก็พูดดูนั่นแหละ และบอกว่าเรียกตำรวจไง
พี่โทรหาพวกเขาเพื่ออะไรครับ
และบอกว่าเรียกตำรวจไงเมื่อกี้
เรียกต้องเรียกสายตรวจครับ
เราเรียกเลยให้แกเรียกให้ไงเราไม่รู้จักเบอร์สตรวจแกก็เรียกให้เบอร์สตรวจเราไม่รู้จักเบอร์สตรวจ
เนี่ย พี่ กำลังขู่ผมอยู่นะว่าพี่รู้จักคนนู้นคนนี้คนนั้น
กูทำไมอ่ะบาหรือเปล่าทำเพลงแล้วไม่รับ
มาด่าผมอีกบ้าหรือเปล่าโอเคครับ
เมื่อกี้ก็แบบนี้แหละถ้าขอโทษจบไปนานแล้ว ตัวเองก็มาชนเรา แต่ไม่ขอโทษเลยก็โอ้เนี่ย
ผมพูดแล้วครับ
เนี่ยถูกผิดอะไรก็แล้วแต่ผู้กองพูดอะไรแอบเสียงไว้หมดเลยผู้กอง
ผมพูดแล้วครับ ผมถ่ายคลิปอยู่ครับ
เออ
ผู้อะไรชื่ออะไร มีอะไรจะถามกันไหม
เมื่อกี้คุยกันแล้ว
คุยกันแล้ว
คุยกันเบื้องต้นแล้ว
ไม่มีอะไร
กลุ่มสพพี่
สปนี่คือสมุทรปราการ
ใช่ครับ
สมุทรปราการ
ใช่ครับที่เป็นแฟน คนที่ลงมาจากรถ คนนี้คนอยู่ในรถ
โทรผมมันหาง่าย นะแล้วคนก็รู้จัก นะก็เหมือนกับที่เรารู้จักผู้รับมีปัญหาทีนี้มันก็
อันนี้เขาก็
ไม่มีเรื่องอะไร ก็โต้เถียงกัน
โต้เถียงกัน
มันไปไกลมากไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะยิ่งเสียหายไปกันใหญ่
ครับ
นะก็เลยเนี่ยก็เลยต้องเชิญทั้งสองอะไรยังไงไหม ฝากอะไรไหม
ก็ไม่มีอะไรจะพูดครับก็พูดไปหมดแล้วครับ
เหรอ
นั้นให้ฟังหน่อย
พี่เหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงพี่
มีอะไรไหม
ก็ขับรถตามกันมาครับเขาขับรถ
นะ
ข้างหน้าผมขับตามกันมา ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเลี้ยวใช่ไหมครับผมก็จะแซงขวาเพื่อขึ้นไปแล้วเขาก็เลี้ยว
ไม่ใช่
ผมก็เลยหักหลบก็มันก็เลย
แต่พี่
เกิดการเฉี่ยวชนกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อ๋อเหรอ
แล้วเรื่องที่มัน
มันก็เลย
มีน้องเหรอ
ใช่ครับ
ก็ออกก็เลยมาคุยกันทีนี้ผมก็เลยแบบ แบบพี่เรียกตำรวจเลยเรียกประกันเลยเพราะว่าคุยไม่รู้เรื่องเพราะไม่รู้ใครผิดเพราะว่าผมตัวผมเองผมก็ไม่ยอมรับผมคิดว่าใครเลี้ยวผมไม่เห็นนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้จี้มาผมก็ขับห่างมาอยู่นะ ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเลี้ยว ผมก็เลยที่จะแซงขวา มันก็เลยเกิดเหตุ
อืม
ก็เลยแบบเลี้ยวตาม เลี้ยวเข้าไปกับเขาด้วยในซอย
อืม
ก็เลย ต้องปอกแฮนด์ไปเฉี่ยวหน้ารถตรงซุ้มรถล้อหน้าด้านขวาครับ
แล้วบทสนทนาที่มันเกิดขึ้นในคลิปนี่คือยังไงคะ
ก็ เป็นการโต้เถียงกันแบบเป็นคุยกันเขาก็เราก็
ใช้อารมณ์ใช้อารมณ์
ใช้อารมณ์เขาก็ใช้อารมณ์เราก็ ต่างคนต่างก็นะครับเข้าใจผิดกันประมาณนั้นนะครับ
อืม แล้วหลังจากนั้นนะคือเราเคลียร์จบในที่กัน
ก็จบก็แยกย้าย
อืม
ผมก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่นะถามพี่เขาดูได้เลยผมก็ยังเป็นห่วงเขาผมก็คือผมไม่หนีผมก็ยังขับรถวนมาพี่เรียกประกันมาหรือยัง
อืม
ผมก็ไปพี่เรียกประกันมาหรือยังคือผมอยากจะ รับผิดชอบแต่ถามว่าจะให้ผมจะมีเงินจ่ายสดผมไม่มีก็คือว่ารถใหญ่อ่ะมันเคลมประกันได้อยู่แล้วแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวผมก็คิดว่าเดี๋ยวประกันเนี่ยจะมาตามเก็บผมเอง
อืม
ผมก็ยังวนมาหาเขาว่าพี่เรียกประกันมาหรือยังผมรอประกันอยู่ผมจะได้ไปทำงานผมก็ไปทำงานต่อแล้วผมก็ขับมาหาเขาอีกพี่ประกันมาหรือยัง
อืม อืม
ผมสุดท้ายก็ยังไม่มีประกันมาก็เลยอ่ะไม่
แต่ไม่มีเรื่องเจ้าที่ตำรวจไม่รับแจ้งอะไรไม่มีนะพุ่งนะไม่มีนะ
ครับ
จบก็คือรถชนกันเคลียร์กันจบเรียบร้อยนะ
ครับผม
เหตุการณ์
โพสต์นี่ไงพี่
ตอนนี้มันเป็นยังไงพี่
ใช่
คือ
คือจริงเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
หลังจากนั้นที่มันเกิด เหตุการณ์ขึ้นมาเมื่อเดือน
ก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับระหว่างทั้งสองฝ่าย
เดือนที่แล้ววันที่ 20 พฤศจิก
นะครับ
ที่แล้ว
ซึ่งเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ
ใช่ไม่ถึงเดือนพรุ่งนี้
นะครับไม่ได้มีคนเจ็บไม่มีอะไรนะครับแล้วก็หลังเกิดเหตุทั้งสองฝ่ายทั้งคู่กรณีก็ได้พูดคุยกันแล้วก็เจรจากันแล้วก็ มีอารมณ์ก็เลยโต้เถียงกันนะครับระหว่างโต้เถียงกันก็มีการ อ้างคนนั้นอ้างคนนี้อ้างเจ้าที่นั้นเจ้าที่นี้ขึ้นมานะครับเพื่อ สร้างเครดิตให้กับตัวเองนะมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมานะครับวันนี้นะครับก็ในวันนั้นเนี่ยหลังจากที่โต้เถียงกันแล้วเนี่ยก็คู่นี้ก็ตกลงกันได้นะครับเพราะว่ามันเสียหายเล็กน้อยนะครับ นี้หลังจากนั้นก็เลยมีปรากฏเป็นประเด็นในสื่อโซเชียลขึ้นมานะครับ เราก็เลยต้องเชิญทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมถึงไปอ้างเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อ มันจะทำให้เกิดความเสียหายนะครับกับบุคคลที่ไม่เข้าใจนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ได้เชิญทั้งคู่กรณีมาคุยกันทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าวันนั้นโต้เถียงกันขึ้นมาแล้วก็มีการอ้างกันขึ้นมานะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรอย่างที่ได้พูดคุยกันนะครับ
อยากให้ฝากถึงคนที่ชอบแอบอ้างถึงเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับก็ อย่างนี้นะครับนะ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับใครที่เอาไปอ้าง โดยไม่รับผิดชอบเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่เป็นความจริงแล้วก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยมันมีโทษทางอาญาด้วยนะครับ การที่ไปแอบอ้างอาจจะเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทหรือการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เรื่องที่มันไม่ถูกต้องนะครับเนี่ยเมื่อเอาไปอ้างแล้วเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ยก็ต้องให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับอาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับ